คุณผู้ชมเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะพอเห็นตลาดผันผวนแบบนี้จะหยุดลงทุนก็กลัวว่าจะพลาดโอกาส พอจะลงทุนนะคะก็กลัวว่าตัวเองจะไม่มีเวลาปรับพอร์ตตามสภาวะตลาด 2 ข้อกังวลเหล่านี้นะคะอาจจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยนะคะ พลาดโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้ ลงทุนนิยมวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาลงทุนแบบคลายกังวล แล้วก็ไม่พลาดโอกาสในการสร้างผลตอบแทนกับกองทุน ALPHA ซึ่งเป็นกองทุนสำเร็จรูปนะคะซึ่งมี 3 Key Feature หลักที่น่าสนใจค่ะ 1 ก็คือเป็นการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลายทั่วโลก 2 ก็คือมีการปรับพอร์ตเชิงรุกตามสภาวะตลาดนะคะ และ 3 ก็คือเราสามารถเลือกได้ตามเป้าหมายผลตอบแทนที่ต้องการด้วย โดย KBank Private Banking นะคะก็มีความโดดเด่นในแง่ของการจัดสรรเงินลงทุนโดยคำนึงถึงความเสี่ยงหรือว่า Risk Based Asset Allocation รวมถึงยังมีทางเลือกการลงทุนแบบใหม่ในการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักลงทุน รวมทั้งไม่พลาดโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนระยะยาวค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดของกองทุน ALPHA นะคะ เดี๋ยวพามาดูปัจจัยต่างๆ ที่จะส่งผลต่อการลงทุนในระยะต่อไปกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือวัฏจักรการขึ้นลงของดอกเบี้ยสหรัฐนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่อย่างประเทศจีน 3 ก็คือภาพรวมการเติบโตของเศรษฐกิจโลก และสุดท้ายคือประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลกระทบมายังโลกการลงทุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าการลงทุนกับภาวะตลาดผันผวนจะเป็นของคู่กัน แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน และตลาดการลงทุนในช่วงที่ผ่านมา หรือแม้แต่ในตอนนี้เองที่ดูเหมือนว่าจะคาดเดาสถานการณ์ได้ยากลำบาก ซึ่งสภาวะความผันผวนแบบนี้ก็น่าจะอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนที่ทันต่อสถานการณ์และการกระจายความเสี่ยงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยค่ะ โดยการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงนะคะจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็คือส่วน Core Port ส่วนที่ 2 ก็คือ Satellite Port นั่นเองนะคะ เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ลงทุนก็จะได้รับคำแนะนำให้กระจายการลงทุนไปยังกองทุนรวมทั้งหมดประมาณ 10-15 กองทุนในแต่ละช่วงเวลาค่ะ และการจัดพอร์ตแบบ Core และ Satellite ก็ถือเป็นแนวทางที่ KBank Private Banking เชื่อมั่น แล้วก็ให้คำแนะนำนักลงทุนมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งในแง่ของการจัดสรรเงินลงทุน ก็จะใช้หลักการ Risk-Based Asset Allocation หรือว่าการใช้ระดับความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนรับได้ เป็นตัวตั้งต้นหลัก และใช้ข้อมูลความเสี่ยงโดยเปรียบเทียบสินทรัพย์แต่ละประเภทในการจัดพอร์ต และปรับสัดส่วนการลงทุนค่ะที่สำคัญนะคะตัว Risk-Based Asset Allocation เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นในการกำหนดสัดส่วนการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์ เนื่องจากว่าสัดส่วนในการลงทุนเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไป ตามภาวะตลาดและความเสี่ยงของสินทรัพย์ที่เปลี่ยนไปค่ะ ซึ่งก็จะพิจารณาความเสี่ยงของสินทรัพย์จากข้อมูลสถิติเป็นหลักนะคะ ซึ่งในระยะยาวผลตอบแทนของสินทรัพย์ทุกประเภท จะขึ้นอยู่กับวัฏจักรของเศรษฐกิจในอัตราที่ไม่เท่ากันนั่นเอง แต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ การที่ตลาดเปลี่ยนแปลงเป็นรายนาทีแบบนี้เป็นรายชั่วโมงในบางครั้ง และไม่อาจจะคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในอนาคตอย่างปัจจุบันทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่สามารถที่จะ follow ตามคำแนะนำไม่ว่าจะซื้อเข้าขายออก หรือว่าสับเปลี่ยนกองทุนแต่ละกองได้ทันเวลาค่ะ และนั่นจึงทำให้พลาดโอกาสในการสร้างผลตอบแทน นอกจากนี้ถ้านักลงทุนรายย่อยเองนะคะ มีการลงทุนในกองทุนต่างประเทศหลายๆกองทุนด้วยตัวเอง ก็อาจจะเสียค่าธรรมเนียมในการซื้อขายที่สูงกว่านักลงทุนสถาบัน หรือลงทุนผ่านกองทุนรวม และยังมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน แล้วยังมีการกำหนดเงินลงทุนขั้นต่ำในการเข้าลงทุนแต่ละสินทรัพย์ที่ไม่เท่ากันอีกด้วย ดังนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราจะสามารถสร้างพอร์ตการลงทุนแบบสำเร็จรูปนะคะ ด้วยการจัดสรรเงินลงทุนใน 1 กองทุนนะคะ ซึ่งเป็นการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลก
เปรียบได้กับการซื้ออาหารสำเร็จรูปคุณภาพดีที่ปรุงสำเร็จมาแล้ว สะดวกแล้วก็ได้รสชาติที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นการปรุงโดยเชฟ หรือว่าผู้บริหารกองทุนมืออาชีพ มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของการลงทุนค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีนะคะแล้วก็มีเทคนิคในการปรุงพร้อมทั้งฝีมือ เพื่อได้อาหารรสชาติที่ดีที่สุด แล้วก็ถูกปากผู้ชิม หรือผู้ลงทุนอย่างเรานั่นเอง ที่สำคัญนะคะ เรายังสามารถเลือกระดับของรสชาติด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเผ็ดความเข้มข้นหรือว่าความหวานนะคะ ให้เหมาะกับรสชาติที่เราต้องการ เหมือนกับที่เราสามารถลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่เรารับได้นั่นเองค่ะสรุปให้เข้าใจง่ายๆนะคะคือการลงทุนในกองทุนสำเร็จรูปอย่างกองทุน ALPHA นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถลงทุนได้ง่ายครบสะดวกจบในที่เดียวนั่นเองค่ะกองทุน ALPHA นะคะจะมีการจัดสัดส่วนการลงทุนตามระดับความเสี่ยงทั้งหมด 3 โมเดลด้วยกันนะคะซึ่งตัวอย่างของสัดส่วนการลงทุนล่าสุดเป็นตามนี้เลยค่ะโมเดลที่1นะคะก็คือความเสี่ยงต่ำหรือว่า conservative ค่ะจะมีน้ำหนักใน core portfolio มากที่สุด 70% ตามมาด้วยโมเดลที่2นะคะความเสี่ยงปานกลางหรือว่า moderate ค่ะจะมีน้ำหนักใน core portfolio ที่ 60% และโมเดลที่ 3 ความเสี่ยงสูงหรือว่า aggressive นะคะจะมีน้ำหนักน้อยที่สุดอยู่ที่ 50% ค่ะทั้ง 3 โมเดลนี้ก็จะให้น้ำหนักใน core portfolio อย่างน้อย 50-70% ส่วนที่เหลืออย่างน้อย 30-50% นั้นก็จะกระจายไปอย่าง Satellite นะคะซึ่งมีการลงทุนในสินทรัพย์ 3 กลุ่มย่อยๆ ก็คือ 1. สินทรัพย์กลุ่ม Growth นะคะมีความเกี่ยวข้องกับการสร้างโอกาสผลตอบแทนไปพร้อมกับการเติบโตของบริษัทจดทะเบียน อย่างเช่นการเติบโตของบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยี การเปลี่ยนถ่ายสู่โลกที่สะอาดขึ้น หรือการลงทุนในบริษัทที่เป็นผู้นำระดับโลกในธุรกิจนั้นๆ 2 คือสินทรัพย์กลุ่ม Income นะคะ ให้ความสำคัญกับการลงทุนที่สามารถให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ อย่างเช่น REITs หรือว่าตราสารหนี้ และ 3 คือสินทรัพย์ในกลุ่ม uncorrelated นะคะ หรือว่าเป็นการลงทุนผ่านกลยุทธ์แบบ hedge fund เพื่อช่วยพยุงพอร์ตในช่วงที่กลยุทธ์การลงทุนแบบดั้งเดิม ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ เพื่อให้สามารถทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลงค่ะ อย่างเช่นในปี 2022 ที่ผ่านมา หุ้นกับตราสารหนี้ปรับลงทั้งคู่เลยนะคะ จึงต้องทำการซื้อหรือว่า long และขายหรือว่า short ในหุ้นเป็นต้นค่ะ และในพอร์ตการลงทุนนะคะก็จะมีสัดส่วนสำหรับ cash หรือว่าการถือเงินสดเอาไว้ด้วยค่ะ ถูกออกแบบมาโดยมีวัตถุประสงค์หลักก็คือพักเงินลงทุน ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจกับภาวะตลาดในขณะนั้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็จะนำเงินสดนี้มาใช้เมื่อมีจังหวะการลงทุนที่น่าสนใจมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นการลงทุนในกลุ่มกองทุนเช่น Money Market หรือว่ากองทุนตราสารหนี้ที่มีอายุเฉลี่ยตราสารระยะสั้นเป็นต้นค่ะนอกจากนี้กองทุน ALPHA ยังมีการกำหนดค่าความผันผวนหรือว่า Standard Deviation Limit ของแต่ละโมเดลไว้ด้วยนะคะ โดย Conservative อยู่ที่ 6% Moderate อยู่ที่ 10.8% และ Aggressive อยู่ที่ 14.4% โดยการพิจารณา Standard Deviation หรือว่าค่าความผันผวนนั้นจะใช้ข้อมูลย้อนหลัง 1 ปีของพอร์ตล่าสุดที่มีการปรับปรุง และจะมีการมอนิเตอร์เป็นรายวันเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องเลือกกองทุนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพามาดูข้อดี 4 ข้อของกองทุน ALPHA กันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือลงทุนแบบ asset allocation กระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ ซึ่งจะทำให้นักลงทุนเนี่ยรับความผันผวนของเศรษฐกิจได้ดีกว่าการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใดประเภทหนึ่ง และยังมีการแบ่งพอร์ตการลงทุนเป็น core portfolio และ satellite หรือพอร์ตหลักกับพอร์ตเสริมเพื่อรับมือกับสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลง 2 คือเปิดโอกาสการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ตราสารหนี้ พันธบัตร หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง คัดสรรกองทุน Best in Class โดยทีมผู้จัดการกองทุนพร้อมที่ปรึกษาการลงทุนและบลจ.พันธมิตรชั้นนำระดับโลก และ 3 ค่ะ ให้ความสำคัญกับความเสี่ยงควบคู่ไปกับโอกาสในการสร้างผลตอบแทนนะคะ โดยการปรับสัดส่วนการลงทุนเชิงรุกให้เหมาะสมตามสภาวะตลาดสุดท้ายค่ะ ค่าธรรมเนียมแล้วก็ขั้นต่ำน้อยกว่าลงทุนรายสินทรัพย์ด้วยตัวเองด้วยค่ะ และนี่ก็คือกองทุน ALPHA นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกองทุนสำเร็จรูปหนึ่งเดียวเลยค่ะ ที่ปรับพอร์ตเชิงรุกตามทุกสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป และยังกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ทั่วโลกตามระดับความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางหรือว่าเสี่ยงสูงค่ะ เรียกว่ากองเดียวจบเลยนะคะ เลือกตามเป้าหมายของผลตอบแทนได้เลย แต่อย่าลืมค่ะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นต้องศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะคะ
กองทุน ALPHA กองทุนสำเร็จรูป ปรับพอร์ตเชิงรุกทุกสภาวะตลาด กองเดียวจบ เลือกได้ตามเป้าหมายผลตอบแทนค่ะ
ส่วนใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ KBank Private Banker ที่ดูแลท่านอยู่นะคะ หรือว่าที่ KBank Private Banking Contact Center 02 888 8811 ได้เลยค่ะ